เวลาที่เราจะรดน้ำต้นไม้นะบางทีเราใช้สายยางรดใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ยมันมีอีกวิธีหนึ่งนะ หลายๆคนเขาคงเรียกว่าคลองไส้ไก่ปะ แต่ว่ามันเล็กมาก เล็กจี๊ดเดียวประมาณเนี้ย คือเราค่อยๆขุดเซาะมาจากแหล่งน้ำที่อยู่ด้านบนนะที่สูงๆขึ้นไปเนี่ย มันจะมีน้ำที่มันไหลอยู่ตลอดเวลา มันจะมีน้ำขังอยู่เราก็ค่อยๆเซาะร่องเล็กๆไล่ลงมาจากสูงจนมากระทั่งถึงที่ที่ต่ำที่สุดของแปลงเราอะ ให้น้ำมันไหลมาโดยไม่ต้องใช้ปั๊มหรือโดยไม่ต้องใช้ท่ออะไรทั้งนั้น ขุดเป็นคลองเล็กๆสำหรับผมเรียกว่าคลองไส้ไก่แต่สำหรับใครจะเรียกว่าอะไรรางระบายน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่มันไม่ใหญ่ไงแต่มันมีประสิทธิภาพมากเพราะมันจะทำให้ที่ดินเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาหลายๆคนก็คงคิดว่าถ้าขุดคลองไส้ไก่แล้วต้องเป็นคลองใหญ่ๆใช่อย่างน้อย1 เมตรใช่ไหมตามทฤษฎีแหละแต่นี่มันไม่จำเป็นแค่เอาคลองเล็กๆเขาเรียกอะไรร่องน้ำก็แล้วกันเล็กๆเพื่อที่จะระบายน้ำมาแล้วมันก็ทำให้ที่ดินของเราชุ่มชื่นไปด้วย เป็นคลองเล็กๆแบบเนี้ยเห็นไหม ผมก็ค่อยเซาะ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  คือไม่ลึกมาก ไม่ถึงขนาดว่าตกลงไปแล้วขาซ้นอะ แค่ให้มันสักต่ำกว่าดินสักนิดหน่อยแล้วก็แหวกแหวกแหวกให้น้ำมันไหลมาจากที่สูงให้มันลงไปเรื่อยๆไปจนกระทั่งที่ที่ต่ำกว่าแล้วเราก็ค่อยๆแหวกไปหาต้นไม้ต่างๆแบบเนี้ย เขาเรียกอะไรไม่รู้แหละแต่ที่เราอะทำแบบนี้เพราะว่าไม่ต้องใช้ท่อท่อก็มีเห็นไหมแต่ไม่ใช้ใช้คลองอย่างเงี้ยดีกว่าแล้วมันทำให้ดินชุ่มชื่นดูสิ หญ้าก็งามแต่เนี้ยพอถางไปบ้างแล้วล่ะแต่ ต้องมีน้ำเยอะนะถ้าน้ำน้อยไม่แนะนำให้ทำแบบนี้เพราะอะไรเปลืองน้ำน้ำจะซึมเข้าไปในที่หมดเลยเคยมีอยู่คลิปหนึ่งที่ทำไว้ให้ดูคือเวลาเจาะ มาจากที่สูงๆอ่ะต้องไปหาดูเอาเองนะแต่งานเนี้ย ประโยชน์เยอะนะ เพราะว่า ยิ่งเวลาฝนตก ฝนน่ะมันก็จะลงมาที่คลองนี้ทั้งหมดแล้วก็ไหลลงมาผมทำให้คลองเนี่ยไปสุดที่ที่ต่ำที่สุดแล้วก็เจาะเข้าลงบ่อไปมันก็จะไหลวนลงมา ที่ต่ำที่สุดแล้วก็ไปที่บ่อ ลองทำดู
เราจะทำเป็นร่องน้ำเล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็แยกไปตามต้นไม้ที่เราอยากจะให้เขาได้ ซึ่งมันก็จะชุ่มชื้นไปทั้งแปลงไอโซนที่แฉะๆมันก็จะระบายน้ำลงมาข้างล่างได้แบบนี้ งานเนี้ยก็แค่ใช้แรงขุดเอานาค่อยๆคดโค้งไปตามร่องตามทางอะไรแบบนี้แหละไม่จำเป็นต้องใหญ่เนี่ยแค่นิดหน่อยแค่นี้ไม่ถึงฝ่ามือด้วยซ้ำก็จะได้น้ำมาเก็บในบ่อของเรานะ ละออฟาร์ม